พระแม่ได้ยังไง
จากเพื่อนชื่อเอเขาเคยมาค่ะแล้วก็บอกว่า มาปรับธาตุเคลียร์แล้วรู้สึก โล่งแล้วก็
เห็นความแตกต่างเขาด้วย
เห็น เห็นความแตกต่างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
ดูคลิปของเขาแล้วเห็นความแตกต่าง
ใช่ค่ะ
เห็นยังไงลูก
ก็วันแรกคือเขามาเขาก็หน้าไม่สวยหน้าไม่กระจ่างพอ
หน้าเหมือนคนมีอายุด้วยเนาะ
เอาจริงๆพอไปเห็นเฟซเขาอีกวันนึงเอ้าทำไมหน้าตาเขาสดใสก็ถึงทักเขาไปอะค่ะว่าเอ๊ะทำไมเอ๋เธอหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ย ได้ค่ะเขาก็เลยบอกว่ามาที่หาพระแม่ที่นี่
แล้วลูกไปดูคลิปย้อนหลังมันไม่ใช่เคสเดียวทุกเคสเห็นไหม
ค่ะใช่ใช่
เปลี่ยนไหม
เขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนค่ะ
แล้ววันนี้ลูกมาหาพระแม่เนี่ยมีอาการยังไงถึงอยากรู้สึกว่าอยากให้พระแม่ช่วย เปิดธาตุให้เคลียร์บางสิ่งบางอย่างในตัวให้มีความรู้สึกอะไรที่อยู่ในตัวว่าอยากจะมาพึ่งพระบารมีพระแม่
อ๋อลูกจะเป็นแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็จะ หนักบ่า บางครั้งก็หนักมากแล้วก็ ตามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่สว่างอะแบบนั้นนะแล้วก็งงเราก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติทำไมเราถึงจะเป็นอย่างนี้ไม่ก้าวผ่านสักที แต่หนูไม่ละนะทำความดีหนูก็ทำนะแบบ ทำยังไงให้ผ่านแต่มันก็ยังไม่ผ่าน ก็ยังคุยกับพี่ทำยังไงให้เราผ่านแต่เราก็ต้องทำต่อไป แต่นี้ก็ มาเจอพระแม่ก็พระแม่โปรดเมตตา
ตอนคุยกับพระแม่ครั้งแรก พระแม่บอกว่ายังไงลูก บอกไปเลยบอกตรงไหม
ใช่ใช่ค่ะก็บอกว่าลูกต้องมาเคลียร์ใช่ค่ะ มาเคลียร์ ปรับธาตุใช่ค่ะ
แล้วพระแม่ก็ให้รอคิวใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ลูกก็ไม่ต้องรอเท่าไหร่ค่ะ
เพราะเราเป็นคนปฏิบัติอยู่แล้วที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> สาธุ มาถึงที่นี่ก็สัมผัสได้ว่ามันก็จะขนลุกมันสัมผัสได้ว่ามีพลังงานใช่ค่ะคือไปที่ไหนถ้าสัมผัสได้ก็จะมีที่มีพลังงานที่ดีก็
สัมผัสถึงพลัง
ทราบอะค่ะ ไม่ได้มาที่นี่แค่คุยกับทางโทรศัพท์ ก็สัมผัสได้
แล้วก็ตอนเนี้ยมี สิ่งที่พระแม่บอกกับลูกเนี่ยก็คือในตัวลูกเนี่ยมีธาตุรับธาตุรับพลังงาน แทรกเข้ามาในธาตุขันธ์ของเรา ตัวลูกเองมีองค์นะ มีองค์คุณ มีครูบาอาจารย์ภาคทิพย์ อยู่ ที่มานี่คือครูบาอาจารย์นำพามานะลูกนะ
ค่ะ
ให้ช่วยลูกหลาน
ค่ะ
พระแม่โปรด พระแม่นำพามาพระแม่แม่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระแม่กาลี ท่านเปิดทางให้ซ้อนอยู่ พลังงานซ้อนอยู่ แล้วก็แต่ก็มันมีธาตุที่เป็นพลังงานที่ดีคอยคุมพลังงานตัวนี้อยู่ด้วยนะ
อืม
บางทีลูกจะแบบขึ้นขึ้นลงลงไง พลังงานขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ตอนนี้หน้าไม่เปิด ลูกจะรู้สึกว่าหนักบ่าหนักไหล่ แล้วก็ตามันไม่สด ตามันไม่เปิด ตาจะหนัก ตาเหมือนคนที่แบบว่ามันลืมตาไม่สุด ไม่สุดอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็มันเหมือนคนอิดโรยอ่ะ มันเหมือนหน้าเศร้าไม่สดชื่น แล้วพลังงานตรงเนี้ยเดี๋ยวเวลา ลูกทำพิธี ครั้งแรกครั้งที่สองหน้าลูกจะเปลี่ยนไปตามลำดับ แล้วก็ ตาลูกก็จะมันจะสว่างเอง
ค่ะ
ตอนนี้มันเหมือนว่ามองอะไรมันก็มัวมัวแล้วก็ไม่มองแบบมันจะเหมือนมี คือ มันไม่โป่งอ่ะ
ใช่ใช่
นะเดี๋ยวเวลาพระแม่ปรับธาตุแล้วพลังงานบางอย่างเนี่ยคือสูบออกมาจากเทียน เทียนดึงออกมากรองธาตุออกมาแล้วเนี่ยเงาดำๆพลังงานดำๆออกมากรองออกมาแล้วเนี่ยธาตุลูกก็ค่อยๆเหมือนเราใช้เครื่องกรองน้ำอ่ะ
อืม
มันกรองกรองกรองใช่ไหมถ้ามันดำมากก็ต้องกรอง 2-3 ระบบหน่อยนึง ถ้ามันน้ำมัน สะอาด และเลอะไม่มากนะมันก็กรอง2 รอบก็สะอาดแล้วดื่มได้แล้วกินได้แล้ว อย่างเงี้ย เวลาเรากรองสะอาดแล้วเนี่ยมันก็สว่างน้ำมันก็ใส
ค่ะ
ธาตุเราก็เหมือนกับน้ำเนี่ยแหละนะ เราก็ต้องกรองกรองกรองพอกรองไปเนี่ยเราก็จะค่อยสว่าง ตาเราก็จะเปิด
อืม
หน้าเราเนี่ยตอนนี้นะต้องทำคลิปให้ได้พิจารณา
ค่ะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำพิธีนะเพื่อเป็น ให้ลูกๆหลายๆคนที่พระแม่เนี่ยโปรดแล้วท่านจะให้เห็นว่าแต่ละคนทุกคนไม่ได้มองแค่คลิปแค่คนเดียวบางคนมีข้างในซ้อนที่เขาอยากรอเวลาอยากให้ช่วย
ค่ะ
มีองค์ที่รอเวลารอคิว เขาจะมาร้องเรียนพระแม่ให้พระแม่ช่วยโปรดลูกหลานคือกายสังขารที่เขาคุ้มครองดูแลอยู่
อ๋อ ค่ะ
มีบุญสัมพันธ์อยู่
ค่ะ
เนี่ยพอเวลาตอนเนี้ยเขาเห็นเนี่ยเวลา หลังจากที่ทำพิธีออกไปเราสว่างแล้วเขาก็จะเห็นว่าอ้าวไอตัวที่ซ้อนๆอยู่เยอะแยะมันหายไปไหน เขาหายไปได้แล้วเขาไปได้อะแล้วเราอยากไปอะ
อืม
เราอยากไปบ้างพระแม่ช่วยโปรดลูกหลานด้วยให้ลูกได้ไปในภพภูมิใหม่เถอะ
อืม
ให้ลูกได้หลุดจาก ตรงนี้เถอะลูกก็ไม่ได้อยากสร้างเวรสร้างกรรมกับกายสังขารนี้หรอกแต่ลูกไม่มีที่ไปขอพระแม่โปรดลูก
อืม
นำพาลูกไปเถอะ
ค่ะ
ลูกยอมไป อย่างนี้ไง และอีกประเภทหนึ่งที่ว่ามึงอย่ามายุ่งกับกู
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้กูไม่ปล่อยมันหรอก ประเภทอีกประเภทหนึ่งอยากไปแต่ไปไม่ได้คือมันเหมือนมีอะไรที่กำกับเขาไว้อยู่ มันหลายอย่างซับซ้อนแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างประเภทที่แบบอย่างแรกเนี่ยคือแบบว่าถ้าแม่ช่วยปลดอะไรอย่างเงี้ยง่าย คือเขายินยอมอยู่แล้วไงเวลาทำพิธีปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบโหธาตุเขาจะไหลออกมาง่ายเลยพอเปิดธาตุปุ๊บเขาจะมาเลย ไหลออกมาง่ายเลยพระแม่ไม่ต้องใช้พลังอะไรเยอะ
อืม
อันนี้คือโปรดอย่างเดียว
ค่ะ
ใช้พลังจิตใช้พลังอานิสงส์จากเบื้องบนถ่ายลงมาที่ร่างกายสังขารพระแม่บารมา
ค่ะ
แล้ว ส่งมาที่หัวลูกแล้วก็ดันสู่พลังออกมาที่ เปลวอัคนีลงมาในน้ำมนต์
อืม
เข้าใจไหมลูกธาตุมันก็จะออกมาจากเทียน เมื่อไหร่ที่เทียนในน้ำมนต์ ไม่มีธาตุดำก็คือลูกโล่งแล้วคือเสร็จพิธี
อืม
อาบเสริมได้แล้วเมื่อไหร่ที่เทียนยังดำอยู่แสดงว่าธาตุบางทีมันก็ค่อยออกมาหลืมนี่บางทีมันหลบอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
มันละเอียดแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้คือต้องพูดให้เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ พลังเพียรเยอะเพราะพระแม่คือภาคพระธรณีแล้วต้องธาตุมีคงคาอัคคินีธาตุทั้ง8
อืม
ไม่ใช่5นะ
ค่ะ
ธาตุ อื่นด้วยที่ต้องเชื่อมกับพลังอันนี้คือบอกสูตรไม่ได้เป็นวิชาทางเบื้องบน
ค่ะ ค่ะอืมอืม
งั้นเดี๋ยว ก็ทำพิธีก็โชคดีเจริญสุขนะ
สาธุ
ถึงพระแม่แล้วพระแม่โปรดแล้วแล้วเดี๋ยว ก็มาดูคลิปหลังจากที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ไปตามดูคลิปตัวเองว่าดูคนอื่นแล้วเป็นอย่างนี้แล้วดูตัวเองว่า บางทีก็เห็นเลยนะว่าอ๋อ มันเปลี่ยนไปอย่างนี้นี่เองที่แน่ๆเดี๋ยวว่าทำพิธีเสร็จพอไปปุ๊บตาเราที่จะเปลี่ยนเลย ดูหน้าให้ดี ดูตาให้ดีเดี๋ยวเขาจะไปละ <laughs> อาจจะเริญสุขสวัสดีลูก
สาธุสาธุ
ถือถังไว้ที่ตักเลย พายยังนาเนี่ยค่ะ พายออกมา ปฏิบัติให้เต็มที่นะลูกนะกายเยกันนมันเตยหารันเตยหา กัมมะอันตราการเตเยกระหันเตยหา กาลินมันเตยนะการันเดเฮยนะ เพราะพลังงานบางอย่างก็ต้องใช้พลัง ใช้เครื่องมือในการ ที่จะผ่าตัดเขาออกมาหรือคายเขาออก นี่ออกง่ายแล้วกินเข้าไปเยอะๆจะออกง่ายพูดออกมาง่ายๆเลยลูก